PLC กลุ่มนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์ เขต 3 เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา เพื่อร่วมกันวิเคราะห์ปัญหา และแนวทางพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน และสนับสนุนการดำเนินงานตามกรอบการประเมินวิทยฐานะ ว PA กระบวนการดำเนินงาน PLC ดำเนินการตามกระบวนการ PLC ได้แก่ การระบุปัญหา Identify วิเคราะห์ผลการนิเทศ และผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Share and Learn แลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่ดี และประสบการณ์นิเทศเชิงพัฒนาการ ร่วมวางแผน Plan กำหนดแนวทางและกิจกรรมการนิเทศที่สอดคล้องกับบริบทสถานศึกษา การนำไปปฏิบัติ Do นำแนวทางที่ได้ไปใช้ในการนิเทศ ติดตาม และสนับสนุนครูผู้สอน การสะท้อนผล Reflect สะท้อนผลการดำเนินงาน และปรับปรุงแนวทางอย่างต่อเนื่อง ประเด็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สะท้อนความแตกต่างระหว่างบุคคล และเกณฑ์การประเมิน Rubric ให้สอดคล้องกับ ว PA ผลที่เกิดจากการดำเนินงาน PLC กลุ่มนิเทศ มีความเข้าใจร่วมกันในแนวทางการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา สามารถนำแนวปฏิบัติที่ดีไปใช้ในการนิเทศเชิงพัฒนา